สวัสดีครับ รีวิว Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Kamen Rider Zero Zero One นะครับผม ซึ่งเป็นสินค้า limited พีบันไดนะครับ จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ด้วย วางจำหน่ายเมื่อเดือน สิบ ในราคา หกพันหกร้อย เยนนะครับผมในส่วนของหน้ากล่องนี้นะครับผมจะมีตัว figure ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวหนังสือด้วยนะครับผม สำหรับตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับ ส่วนรูปภาพนิ่งต่างๆที่ผมลงไว้ท้ายคลิปสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ส่วนตรงด้านล่างนี้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับจะให้คู่มือมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของการลงสีสำหรับตัวนี้นะครับ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Zero One นั่นก็คือการลงสีเหลืองนีออนตรงส่วนต่างๆตามร่างกายนะครับผม นี่นะครับสำหรับส่วนของเกราะตรงหน้าอกเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับพวกจินกับโฮโรบิที่เคยออกมาเป็นสินค้านะครับผม แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นสีดำบางส่วนก็จะออกเป็นสีดำเงาให้ความรู้สึกเหมือนกับ พวกหนังเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของจุดขยับครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวกันเลยครับ เป็นบอลจอยนะครับ จะขยับได้อย่างอิสระนะครับผม แต่ว่าเวลาเราขยับอย่างเงี้ย อาจจะติดตรงช่วงเกราะส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เกราะของ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงบ่าสามารถขยับขึ้นลงได้นิดนึง ตรงส่วนของคอนะครับทำให้เราก้มได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนของข้อต่อตรงหัวไหล่กับตรงลำตัวส่วนนี้นะครับ สามารถดึงออกมาได้ก่อนนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เกราะหัวไหล่สามารถดึงออกมาได้ด้วย แล้วก็สามารถขยับได้เพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับ แล้วก็โยกไปทางด้านข้างได้ด้วยนะครับ ส่วนของต้นแขนครับหมุนได้ แล้วก็ข้อศอกนะครับ จะขยับได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนของมือนะครับหมุนได้ นี่นะครับ แล้วขยับขึ้นลงไปมาได้นะครับผมแต่ว่าให้เราสังเกตตรงข้อต่อที่เป็นลักษณะครึ่งวงกลมสองวงใช้คล้ายๆน็อตยึดนะครับ ส่วนของลำตัวนะครับผมจะก้มได้แบบนี้ แล้วก็เงยครับ เอียงด้านข้างได้ด้วย นี่นะครับ แล้วก็หมุนได้ ส่วนของเข็มขัดสามารถขยับไปมาได้ด้วยนะครับ อีกทั้งโปรไกด์คีย์สามารถดึงออกมาได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนของต้นขานะครับ เราสามารถเลือกดึงฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกลงมาได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม จะดึงลงมาได้ประมาณนี้ แล้วก็ยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบอลจอยนะครับ ดันไปทางด้านหลังได้ด้วย แล้วก็ด้านข้างได้นะครับ แล้วก็หมุนได้ต้นขาหมุนได้ ตรงเข่านะครับ ผมจะยกได้ประมาณนี้ ส่วนของรองเท้าครับผมสามารถหมุนไปมาได้ด้วย แล้วก็ดันขึ้นครับ แล้วก็กดลงได้ด้วยนะครับ เอียงเข้าด้านในครับผม แล้วเอียงออกด้านนอกจะได้แค่นี้นะครับ ส่วนของรองเท้าครับผมดันขึ้นได้ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีรายละเอียดต่างๆใต้ฝ่าเท้านี้ด้วยนะครับ ในส่วนของมือนะครับผมจะให้มาอีกทั้งหมด สี่คู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับ โดยสรุปสำหรับตัวนี้นะครับผมรายละเอียดต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะติอยู่แค่เรื่องในเรื่องของข้อต่อตรงส่วนศอกนะครับผม เนื่องจากตรงนี้ผมว่าน่าจะมีขนาดที่หนานะครับ เลยทำให้ขยับได้แค่นี้นะครับ ก็ในส่วนของการ ดันขาออกไปส่วนของเท้าออกไปด้านนอกนะครับ จะแทบไม่ได้เลยหรืออาจจะนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์เปลี่ยนก็จะเป็นแต่มืออย่างเดียวนะครับผม ถ้ามองในเรื่องของ รายละเอียดอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคนะครับสำหรับราคาของเรา ที่เราจะต้องจ่ายนะครับผม